เทคนิคของผมง่ายๆแต่ของผมคือสไตล์ไม่มีกำโกย อย่างนี้เลย
อ๋อ แบบหงายมือ
คุณพี่ระวังนะปุบปากนะทางนู้นมันไปถึงนะพี่นะ
ไปถึงนู่นเหรอ
โอเค รากทุเรียนเราคุยกันแล้วว่าอยู่ปลายทรงพุ่ม60ไปนี่40ถ้าเราจะใส่จริงๆก็ใส่แค่เสมอทรงพุ่มไปถึงโคนต้นได้เลย ไม่เกี่ยวให้ต้นเน่าต้นเป็นไรนะใครอย่าไปเชื่อนะว่ามันจะเน่า โอ้ยน้องจบละไม่จริงๆตอนเนี้ย ไอ้นี่มันคุมผมจะให้ดูว่าเม็ดปุ๋ยผมกระจายกว่าคุณแม่ใส่เมื่อกี้แล้ววิธี
อ๋อ
มันต้องงอนะถ้าไม่งอมไปนู่นเลยนะ
อ๋อ control วงไว้ด้วย
ใช่ผมใส่ใครถนัดนี้ก็ไปท่านี้เลยฟิว พลิกมือท่านี้ นี่พลิกมือท่านี้ มันต้องมีเป็นนางรำเนี่ย หอบเลยฮะอย่ากำปุ๋ยกำนะแหมมือคนไม่เท่ากัน